โอ้ยนักเรียนอยู่ปสามส่วนว่าครูคนงามอยู่ปสองเดือน
จาก
สอง น้ำกันคักแน่บ่ลืมกันคักแน่คำว่าหลันฟ้ามีน้ำท่วมน้องเล็ก
ใกล้ๆครับ ป่าโกงกางครับข้างทาง ต่อมาก็ต้นจากครับเคยเห็นไหมครับต้นจาก ต้นจาก ตัวเป็นๆต้นจาก ทางลงปากแม่น้ำครับ นี่คือต้นจาก สมบูรณ์ครับบ้านเรา ไทยเที่ยวไทยนะครับ จากมาก็ต่อมาก็โกงกางเหมือนเดิม ธรรมชาติสมบูรณ์ มาเที่ยวกับมวล ป่าโกงกาง สวยงาม เป็นครับเคยเจอนะป่าโกงกาง หาดน้องแพครับ
เออให้เจ้าเมียเราบางทีก็ได้
เต็มเต็ม
ที่ร้อยเมียตกแพ้ได้นี่ เมียก็ ออกไปหน้าออกไปหน้าแม่ ว่าซักแล้ว
ขอบคุณครับ ขอบคุณทิปรางวัลนำชัยนะฮะขอบคุณมากครับผม เอา เอาเอาเลย